น้ำเขาน้ำเขา
เบิ่งเอารถเสียงตำไทยเนาะครับเนาะ อันนี้คือผักพ่อใบครับผม
ครับพวกอ่ะ
ผู้ซิมผู้ซิม
ชิมครับ
ผู้เสียมเหรอวะ
เชฟครับ
เสียบเนี่ยสั่งมาใหม่อีกแล้ว
สวัสดีครับผม
สั่งบองมาสั่น
มื้อนี้เชฟว่องครับเชฟว่อง
เชฟบองเชฟบองเนาะอ๋อ
เดินทางมาจากเมืองยศครับ
เออมาจากเมืองยศครับ
ลองเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจังได
ฝากติดตามไว้นะครับเด้อพี่น้อง
บ่แซ่บให้ใบหำ
มื้อนี้คั่วหนูว่าสั่นเพิ่นว่า
ตัวหนูครับ
ขัวหนูขัวหนู
คนบ้านเดียวกันกับเปาบุญกินนะครับ
น่ะ
เปาบุญกินก็อยู่บ้านเดียวกัน
ก็มันจินอ๋อ
เบิ่งระบาดซอยกับตะไคร้รสบ่แซ่บคือหยัง
เพิ่นว่ามันแซ่บแต่บัดซอยไปไว้เด้ ซอยตะไคร้
โอ้ซอยหยิกๆแนวนี้คือเนาะ
หั่นตะไคร้ ซอยอีก อ่าแซ่บแซ่บแซ่บครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
ติดตามครับติดตาม ของแซ่บอีสานบ้านเฮา
แซ่บอีสานหนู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 
อยู่ไกลถิ่นไกลบ้านครับผมได้กินอาหารบ้านเฮามันได้คิดฮอดบ้านคือหยังนี่
ฟังเสียงโคกก็แซ่บแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บแต่เสียงต่ำนี่ครับผม
แซ่บก็เสียงต่ำพุ่นล่ะ ยิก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 เลยเสียงต่ำอ่ะเพิ่นน่ะ น้ำเขาน้ำเขา
เฮ็ดเบิ่งเอารถแต่เสียงต่ำยังซ้ำนี่แล้ว
ไปจังก็คือ
เสียงคนหมอสิซ้ำใด
อ๋อแล้วยิ้มยิ้มยิ้มวันเนี่ย เสียงยิ้มยิ้มแบบอมยิ้มเนี่ยว่ากล้ายิ้มนั่นนี่มัน
อืมใจเย็นใจเย็น
เมื่อวานเชฟ เมื่อวานเชฟสุรินทร์มื้อนี้เชฟ
วันนี้เชฟยโสครับ
ยโส
เยส
เชฟว่องยโสครับมื้อนี้
เชฟสุรินทร์เพิ่นบ่มาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวผู้เล่นเพิ่นมีนัดจังไดบุญ ว่ามีนัดกัน
เจียวอีละเล่าอีกแล้ว
นะครับ ผู้หั่นหอมเพิ่นมักหอมน่ะหั่นอยู่ประจำล่ะหั่นหั่นหอมเนี่ย
หอม หอมก็ยังบ่
มักเป็นมักหอม
เบิ่งลีลาเพิ่นสิซิมแนวใดมื้อนี้
เชฟจอยครับมื้อนี้เพิ่น
นี่รอกินอย่างเดียว
ปล่อย เชฟวองตัว ปล่อยมือให้เชฟวองจัดการซุมื้อ เพิ่นเฮ็ดมาหลายงานแล้วหลาย เมนูแล้ว
หัวใหญ่ๆมาจากสีเกต สดสด
ขอทับพี่ติโยเนี่ย
มันอยู่วัดบ่เนาะบัด น้ำหลวงพ่อบ่เนาะแต่เก่ามันพิธี
เอาใส่เลยวะนี่
พี่เออพาเลยโอ้ยอย่าเพิ่งแซ่
นี่ครับผักที่ใส่ขัวหนู
เดี๋ยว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 บอกเขือเกินก่อนบอกเขือเกินมาก่อน
โดดเอาวะ
นะครับ
เขือเกินมาก่อน
โดดเอาวะ
ลูกบ่บ่มันบ่งาม ต้องบอกพริกบ้านเฮา
สีสันไหมครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บครับ แต่คิดก็แซ่บแล้วเดะเดี๋ยวนี้
เชฟว่องรับประกันครับพี่น้อง
อ่า ชั่น
ครับซอยผักแล้วก็
ครับผมเตรียมเครื่องเด้อพี่น้อง ผักเอามีอย่างแน่เนี่ยมีผักซี่ ครับผมผักซี่เหล้า แล้วก็ผักผักบัว ผักบัวต้นหอมเฮาครับ
เอ้ยคักคัก
ครับเนี่ย
ซี่แม่มันเหงาไง
ผักกันจองครับพี่น้องผักกันจองผักไผ่นี่ขาดบ่ได้ครับที่เด็ดไปของงานครับผักป๊อปไอครับผม
โอ้ ผักขม
ผักขมครับผมผักขมครับผักข้มผักป๊อปไอ
โอ คัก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 สุดยอดสุดยอดครับ
สะเดาดิน
สะเดาดินสะเดาดิน
นี่มา
มะเขือขืน
เสือเหลือง
เสือเหลืองตัวนะครับ
มะเขือขืน
เกลือขึ้น
เกลือคืนกับใส่ครับเขาใส่เนี่ยใส่ตอนเขาขัวแห้งซะก่อน
เกลือขึ้นครับพี่น้องต้องใส่ เกลือขึ้นก็ต้องใส่ครับเนี่ย
ครับ
บ่ใส่ให้มันเปื่อยโลด มันหยาบ
เออใส่ผักบัว
เอ๊ะขัวเนี่ยเดี๋ยวมันก็เปื่อยเดี๋ยวรสนะ
ใส่หลายขึ้นเลย
ปลูกเองตัวนี้ปลูกเองบ่ขึ้น
หูจักเจ้าของ
แจ้งจากของอยู่
อืมแม่น
อันนี้ตำแล้วบ่
ต้องสั่น
ว่าแล้วว่านี่ครับเครื่องเฮา
เครื่องก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
ครับผมสูตรเด็ดครับ
ผมบ่พอใส่อีก
แดง
หอมแดงพอวะ
หอมแดงมาจากบ้านจาก
หอมแดงชีสะเกียดครับ
ของฝากจากบ้านครับศรีสะเกษโอ
แดงสีเกีย้รติหัว
ย
คนดีๆแล้วก็จังไป
ใหญ่ๆ
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อทางพี่น้องศรีสะเกษครับฝากของมาให้กินหลายครับครับ
ตั้งหม้อ ของฝากมาจากศรีสะเกษ จะแนวแซ่บๆ
มีแต่แนวแซ่บๆ
อ่ะ
ใส่อีกนะ
เกลือ
ซี่
ชูรส
ใส่เบิดแล้ว
ใส่เลย
ใจเย็นใจเย็นครับเดี๋ยวจัดการเอง
เนี่ย ปรุงหมักไว้ นั่นปลาแดก
รอก่อนเดี๋ยวรอไฟก่อนแป๊บนึง นี่ครับพี่น้องเขาคลุกเครื่องใส่กันครับผม
ตั้งไฟคั่วบัดนี้
ก็ขัว ขัวให้มันแห้งๆจักน้อยบ่หอมใหม่หม้อนี่
บ่ต้องใส่น้ำ
บ่ต้องใส่น้ำครับช่วงนี้
เครื่องปรุงใส่ใส่หยังแหน่ล่ะนี่
ขัวแล้ว เครื่องปรุงใส่แต่เกลือครับช่วงนี้
เอ่อบ่ทันได้ใส่พวก
ยังครับเอาใส่แต่อ่าพริกที่เขาตำ
น้ำปลาพวกหยัง
พริกเครื่องเขาตำ
โอ้ยครับพี่น้องเอ้ยปิดฝาไว้จะเข้ากัน
ปิดปลายมันหอมจักหน่อย
ให้มันหอม
เอา ชุดนี้ลง
อืม
มี มะเขือคืนครับพี่น้อง
ก็คืน
อันนี้ของแท้ระเบิดเวลาครับ
เอ่อพริก
ครับหอมแดงครับผม
หอมแดง
ครับกับต้นหอมนี่แหละต้นหอมครับผมซุ่มมันสูงยากจักหน่อย
ต้นหอมครับ แม่น
คนเรื่อยครับ
เชฟเพิ่นก็รูปหล่อแต่ว่าเพิ่นบ่ยิ้ม ยิ้มอมยิ้ม
โอ้เจ็บวองเนาะ
นี่ครับโอ้ยครับ ถือไฟหน่อยนึงก็หอมนะครับบัด
กันยิ้ม อืมกันเจี๊ยบยิ้มนี่ละลายเบิดเลยเด้พี่น้อง
นั่น <laughs> เพิ่นเจ็บเพิ่นเจ็บยิ้มเพิ่นไว้ซะ
ไอติม ไอติมละลาย
นั่น
เริ่มหอมแล้วครับพี่น้องครับผมเริ่มหอมแล้วครับถือไฟแล้วเพิ่นเริ่มหอมแล้ว
เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว โอ้อยากให้โทรศัพท์หรือโทรทัศน์พี่น้องมีกลิ่นเด้รับกลิ่นได้เนาะคือสิหอมครับว่า
มีกินเด้เนาะ ฝากกินไปหาพี่น้องข้างบ้านเนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
เพื่อที่ดีครับผม
เออยิ้มยิ้มเออนั่นละจังซั่นนั่นน่ะ
เชฟวังครับผมเชฟวังสมซื้อเลยล่ะ อ่าคั่วให้มันแห้งจักหน่อยหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้ว
คั่วจน ไฟสิใหม่ๆๆหม้อจักหน่อย
ไม่หมอจักหน่อยครับ
ให้หอมเนาะอืมสูตรบ้านเฮาจังซี่แหละ
ไม่หมอจักหน่อย อืมสูตรบ้าน
ต้องคั่วคือว่าล่ะ
ตัดก่อนก็ได้ลุงเอา
อ่าพี่น้องเอ้ยมาหอมคักแท้
อ่า เสียง ฟังเสียงซูซูอยู่
เสียง
โอ้โหโอ้โห
คัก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 นี่ล่ะคั่วหนู
ฟังแต่เสียงความหมอแล้วครับกระทะ ไอ
กับบ่คอมันบ่แซ่บแม่นบ่
มันบ่แซ่บครับมันเป็นสูตรครับผม
น่า มันจังซั่นแหล้ว
ครับมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
สูตรใครก็สูตรใครล่ะครับ
สูตรใครก็สูตรใคร
นั่นนั่นนั่น บ้าที่สุด
น้ำน้ำเพิ่นที่ออกของเพิ่นเองครับมันสิออกมาเองในตัวของเพิ่น
เออ
น้ำชุดนี้ออกแล้วเราก็จะเอาน้ำล้างโคกลง
ครับ
ให้เพิ่นที่แหมๆหมอจักหน่อย
อันนี้อันนี้สูตรยโสมันบ่เนี่ย
ยโสครับสูตรยโสครั้บเชฟว่องครับเชฟว่องยโส
โอ คักคักคัก แต่ละบ้านแต่ละบ้านก็
เนี่ย
อาจสิบ่คือกันครับใกล้แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกัน
ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้เลยครับเสียงคอหมอ
เนาะ อ่า
ขาดบ่ได้ครับมันเป็น
มันต้อง นั่น
อันนี้มันต้องเบื่อเลย
โอ้
พี่น้องใกล้แล้วครับ
หอมเป็นหอมเลย
ใกล้ที่ มองใกล้ที่แห้งแล้วครับ
จากกล้องมันกล้องก็ได้สิหลุดมือแล้วนะพี่น้องเอ้ยหอมหลายมันหิวความ
หิว เอ้ยเสียบครับ
คัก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 สุดยอดสุดยอดเอ้ย
เอา ไหนพี่น้องใส่ลงไปมันสุกแล้ว หนูมันสุกแล้วครับมันใส่ไปลงไปเครื่องห้อง
มีต้นหอมหอมแดงมะเขือเหลือง
ครับผม
พริก
ครับเกลือคืนครับกับลูกโดดครับ
ครับครับ
ระเบิดเวลา ตัวไปยังน้อย
กินนำกันเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปิดหม้อ
แซ่บๆนำกันเด้อ
ปิดหม้อให้เพิ่น อบเพิ่นหอมจักหน่อยไป
ปิดไว้อีกจักหน่อย กดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะคั่วหนูคั่วหนูพี่น้องเอ้ย
หนูพี่น้องหนู
มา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 กินนำกัน
นี่แหละย้อนโควิดบ่ได้เมื่อบ้านครัวมันอยู่ในเมืองกรุงเลยพี่น้อง
เนี่ยละ หนูก็มาจากบ้านเฮาอยู่ดอก
ครับผมหนูบ้านเฮาครับ ผักดีว่ะสุดยอดเลยลูก
เฮ้ยก็สุดยอดยังคั่วหนูแล้ว ถูกวิธีแห่งคักแล้ว
สูตรนี้
มันสิหอม
สูตรนี้บ่บ่หวงนะครับเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ สูตรยโสบ่หวงครับ
เอาไปเฮ็ดกินได้ครับเนี่ย
ลองไปทำมึงเด้อ อันนี้ก็พอดีแล้วครับบัดนี้เติมน้ำได้บัดนี้
ไปน้ำ
อันนี้น้ำล้างโคกครับผม
สูตร
สูตรสูตรนี้ครับสูตรล้างโคกครับผม
สูตร แม่นสูตรล้างครก
แต่พอได้น้ำล้างโคกมันบ่นัวตัว จั่วลงไป
ใส่น้ำล้างครกลงไปครับ
ครับผม
โอ้ย คักคักคัก
ใจที่รูดที่ขาดน้ำ
เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เบิ่งมันแน่บัด
โอ้ยคักเว้ยสีสันเลยครับ
มันหนูนั่น
เปิดพี่น้องเอ้
กินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ย คักคัก
ผู้อยู่ต่างประเทศก็ได้ ผู้อยู่ประเทศไทยก็ได้มากินนำกันมาอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มากินนำกันนี่ล่ะครับกินนำกันกินนำกัน
อยู่ไกลอยู่ไกลครับผม มาชิมน้ำกัน กินไปก่อนพี่น้องให้มัน สีสันพี่น้องเอ้ย
งาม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 สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
เป็นตาแซ่บพร้อม บ่แม่นเป็นตาแซ่บละแซ่บคักล่ะเซฟหว่องเพิ่นว่า
ใส่เนาะครับเนาะอันนี้คือผักปอใบครับผม
เออ
หรือว่าผักแกงกลมบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ก็
ผักแก่นขม
ผักไผ่ครับบ้านผมเอิ้นผักไผ่เนาะทางเพิ่นเอิ้นผักกันจองครับผม
ผักผักเอ่อผักไผ่ผัก ผักกันจอง
ครับผม
แม่น
แล้วก็
แต่ละพื้นเพอาจสิบอกบ่คือกันเอิ้นบ่คือกัน
ผักชีลาวผักชีลาวครับผมกับต้นหอมเฮาเนาะต้นผักบัวเฮา
ชีลาวครับผักชีครับ ต้นหอม
ครับต้นหอมผักบัวเฮาครับประมาณนี้ครับผมเครื่องปรุง อันนี้ก็หัวอาหารครับ
อ่า
อันนี้น้ำปลาหัวอาหาร
ขาดขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
ครับผมขาดไม่ได้ครับ นี่ที่เด็ดของคนอีสานเราครับผม
ปลาร้า
ปลาร้าพันปี
ปลาร้าครับ
ปลาร้าพันปีไม่ใช่ส่งมาให้จากบ้านครับของแท้ครับ
อ่า สุดยอดครับ ประเภทขัวขัวอ้อมๆเนี่ยขาดปลาร้าบ่ได้
ครับผม
ทางภาคอีสานเฮานี่ครับ
ขาดไม่ได้ครับ รอเดือดแป๊บนึงครับผม รอเดือดแล้วโอ้้ยละอุแล้ว
โอ คักแล้วคักแล้ว
กูนะ ก็รอให้น้ำมันลดนิดนึงนะครับบ้านผมเอื้อนมันบกน้อยนึงพี่น้อง น้ำบกน้อยนึง
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงนำกัน
ติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม
ตามติดตามนะ
เดี๋ยวเช็คมันก่อน
เอาชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ยังไม่ได้ปรุงนะครับเช็คเครื่องเขาแล้วกัน
ก่อนปรุงต้องชิมมาก่อน
ต้องต้องเช็คเครื่องมัน ใกล้แล้วครับใกล้ที่แซ่บแล้ว
ใส่มาก็ได้มีนะ เกลือ
พอดีนะจะปรุงไง เอาพี่น้องได้เวลาปรุงเลยได้ป่ะเนี่ย ครับผมน้ำพอดีเนาะคลุกคลิกคลุกคลิก
น้ำ น้ำก็พอดี
ครับคลุกคลิกคลุกคลิกเขาเอิ้นว่าอุจุครับบ้านผมยโสเมืองยศเอิ้นอุจุครับ
สวยงามนะครับ โอ้ครับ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 
บ้านนี้ที่เป็นรายการปรุงครับผม
สุดยอด
หัวอาหารครับหัวอาหารพุ่นนกเจ้าตัวหนึ่งบินไปพุ่นอย่าแนมน้ำไหล
แป้งนัวแป้งนัวแป้งนัว
อย่าแนมน้ำไหล
ใส่ลงไปแล้วใส่ลงไปแล้ว
แนมน้ำนกเจ้าพุ่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกินได้
อ่านี่ครับปลาร้า
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ปลาร้าพันปี ของแม่ใหญ่ห้องครับพุ่น
ตัวนี้บ่สงวนลิขสิทธิ์เนี่ย
อันนี้บ่สงวนครับจวดลงไป สอนเครื่องครับผม
เครื่อง
สอนสอนกำนัน ใหญ่ก็มูเนี่ยดอกสอนกำนันกันเลย โอ้หอมครับล่ะหอมปลาร้า น้ำปลานิดนึงครับอย่าเพิ่งเส้นไหล
ต้องชิมเบิ่งรสชาติก่อน
ครับผมต้องจิ้มเบิ่งครับ เพื่อผ่านเราจะได้มีโอกาสแก้ตัว คนครับคนเข้ากันโอ้หอมปลาร้าเนาะ หอมปลาแดกดี
เอาคนบอกว่ามันขัวหนู
โอ้ยคน
เอา
คน
ว่าไว้เด้
คนคั่วหนู
คนคั่วหนู
คนคั่วหนูครับ เทศครับเทศ
แซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเด้อ
หาใส่พ่อทอแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าตัวพี่ตัวน้องเด้อ
นี่ครับขั้นต่อไปผักเขาจะใส่เทื่อเดียวนะครับ เอาปอบไอใส่ก่อนครับให้รสชาติผมมันออกซะก่อน
อ่า เราต้องใส่เป็นย่างๆไว้ก่อน
ครับผมให้ให้รสชาติผมมันออกซะก่อน
อืม
ครับ
นี่แหละวิธีการเฮ็ดแนวกินมันต้องมีใส่
ให้รสชาติมันออกซะก่อนครับผม ครับผมมันต้องมีขั้นตอนครับ
แม่น ใส่ก่อนใส่หลัง
มันมีขั้นตอนแต่ครับผม ให้รสชาติของแต่ละอย่างออกก่อน
โอ้
โอเค
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
รอสักพักครับผมให้ปอไปมันออกฤทธิ์ซะก่อนให้กล้ามมันยังไงก่อน โอ้ครับ
สุดยอด
มาพวกเผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้อ
เผ็ดอยู่แม่นบ่ใส่หลายก็เผ็ดนะ
อืม
นี่ละมันแซ่บมันเผ็ดนี่เพิ่นน่ะ
โอ้กำลังเดือดแล้วพี่น้อง
จางละทางหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเช็คปอไปเพิ่นก่อนเพิ่นออกนี่จะไป
ออกแล้วจะกินมาเหรอ
เช็คกินแล้วเช็คเช็คนะ
เพิ่นนี่เพิ่นสิออกเรื่อยๆซะ ขมแซ่บเลยครับเนี่ยขมมัน ผักแก่นขมเนี่ยขมแซ่บ
อีกนิดนึงครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอสวนไม่ก่อน
ไม่ไม่นี่นี่นี่ ผู้ชิมชิมโดยเฉพาะโอ้ยควันตะหัวออกมาหน่อย เป็นไหนเป็นไหน ขาดหยังปลาหยัง
ขาดนี้น้อยนึง
ขาดยังวะ
นี่
ใส่หน่อยนึง
เออ
ขาดอีกอย่างเดียว
อ๋อใส่ไป
ขาดเข่า
ขาดเข้าบาด
ขาดเขา
ว่า
เอาเดี๋ยวตัดตัดมันเดี๋ยวสิ ครับพี่น้องครับ ต่อไปครับ ผักกันจองครับพี่น้อง ผักผมผักว่าใบเขาออกดีแล้วเนาะ
ผักกันจองลงไปครับ
ครับผักกันจองมันที่มีรสชาติของผมมันหวานน้อยนึงนี่แซ่บครับผม
อ่า จะเพิ่มรสชาติขึ้นมาอีก
ครับผม แบบรสชาติแบบ ไม่เท่าถามหานะครับรสชาตินี้
อ่า
แล้วก็ตามด้วยนี่ครับผักชีครับผมครับต้นหอมเขาเนาะ
ที่ต้นหอมครับ
ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ
ใส่ลงไป
ตัว หนูเขียวพี่น้องหนูเขียว
คักเป็นคัก ผักยุบลงไปโอ้ยพอดีเลยบัดนี้
ปิดฝาก่อน
ปิดฝาให้ผักสลบจังหน่อย
ปิดฝาให้ฝามันน้อยนึงครับ ผักสลบน้อยนึง
หอมอีหลี
อืม
อืม
ครับผม
มัน
สุดยอดเชฟหว่องครับ
สุดยอดเซฟหว่อง
ฝากติดตามไปด้วยครับเด้อ
ฝาก ติดตามได้เลยครับเด้อ
อ่ะเริ่มติดสลบแล้ว น้องเอ้ยสีสัน สีสันบ้านนา มาอยู่ในกรุงของเรา ว้า วันปวดเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
ตากล้องใกล้เสียน เมื่อสั่นละ
จี จีทิมกล้องแล่นนะที่แล่นไปหาที่เขาแล้ว
เออจะทิมกล้องแล้ว เอาคำของมา จวดจะคำแน่นี่
เอ้ยสีสันพี่น้องเอ้ยชมครับชม
ครับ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 
เดี๋ยวผมเด้อเดี๋ยวสิชิมให้พี่น้องเบิ่ง
คนน่ะ
มันสิแซ่บซ้ำเด้
หนูมันหอมเนาะหนูนานี่ครับ บ่ซิมตอนเนาะ ซิมแต่น้ำเลยมักน้ำ
มักน้ำครับ
อ๋อ
เชฟว่องก็มักน้ำ
อ๋อ เป็นไหนเป็นไหน
ป้าพี่น้องสุดยอด
น่าโอเคโอเคโอ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับผม
้แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องเด้อ
แซ่บไรแซ่บไร
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องกินของกันครับ
เอาแรงน้ำกันแซ่บเลย
พอละพอละ
แล้วล่ะครับพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อแซ่บๆยามมื้อแลง ฝากช่องพู่กัน Channel ช่องน้อยๆไว้กับพี่กับน้องได้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ได้ด้วยครับเพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมต่อๆไปนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากติดตาม ช่องน้องพู่กันด้วยนะครับนะครับสวัสดีครับ